สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะสามนอย ในงวดของวันที่ 10 นะคะ เดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่มาติดตามแนวทางนะคะ น้องแอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้มาเด้งๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่ 5 แล้วก็ 3 แล้วก็ 1 นะคะ ตัวเด่นของเราเมื่อวานนี้เข้ามาคู่กันนะคะ พี่ๆแล้วก็มาครบเลยนะคะสำหรับ 3 ตัวท่านใดนำไปลูดไปวิ่งนะคะ ก็ไม่พลาดนะคะเมื่อวานนี้เนาะตัวเน้นของเราน้องแอดเน้นที่ 5 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แนวทางที่น้องแอดให้ไปนะคะ ตัวเจาะเข้านะคะ ก็รอบปกตินะคะ เข้าไปที่ 13 นะคะพี่ๆตัวเน้นของเราเลยนะคะ 13 ชุดเน้นให้ไปแค่ 4 คู่นะคะ เข้าชุดเน้นไปเด่นมาคู่กันด้วยนะคะ แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ท่านใดที่นำไปเสี่ยงโชคนะคะ เข้ารอบปกติเลขบนนะคะ แล้วก็มาเข้าตัวเน้นของเรา 15 นะคะพี่ๆ15 นี่มาในรอบ VIP นะคะ น้องเอสเน้นให้นะคะ เข้าไปในตัวเน้นแล้วก็เด่นมาคู่กันด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เข้าตัววิ่งรูด 5 นะคะ แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ มา 2 ชุดนะคะ ให้ไปแค่ 4 ชุด มา 2 ชุดนี่ก็ถือว่าโอเคนะคะพี่ๆเนาะ3ตัวของเรานะคะ ท่านใดจับวินนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตัวเน้นนะคะ ดูเด่นที่ 1 นะคะ 1 เข้ามาตั้งแต่รอบพิเศษเนาะ10 171 นะคะ แล้วก็ 13 แล้วก็มา 15 นะคะ โอ้โห เข้า 3 หน่วยเลยนะคะ หลัก 1 เมื่อวานเนาะ ก็วันนี้ติดไว้ด้วยนะคะ 1 เดี๋ยวมาตามเลยนะคะของวันที่ 10 นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ น้องแอดก็ฝากคำเตือน แนวทางตัวเลขนะคะ ได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้ 8 3 แล้วก็ 1 นะคะ ส่วนตัววิ่งตัวลูดนะคะ วันนี้น้องแอดให้วิ่งลูดที่ 8 นะคะ เน้นไปที่ 8 3 8 1 3 1 นะคะ ตัวเดิมนะคะของเมื่อวานนะคะ สูตรคำนวณออกมาได้ตัวเดิมก็เลยจับตัวเดิมให้นะคะ แล้วก็ 85 นะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ กันไปที่ 35 แล้วก็ 12 นะคะพี่ๆสำหรับตัวกันนะคะ 3 ตัว 3 ตัววันนี้ให้ 3 8 1 แล้วก็ 8 3 8 5 นะคะพี่ๆ ตัวเน้นนะคะ 381 สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามนะคะ โชคดีปังๆ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ